ค่ะ ไหนน้องมีเพื่อนชื่ออะไรบ้าง ฮะ ไปเดินเที่ยวตอนเย็นอะมีเพื่อนมีชื่ออะไรบ้างไปเจอใครบ้างคะ น้องนันนนท์นะ นันนนท์นันนนท์ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ไปเจอใครบ้าง ไปเที่ยวเจอใครบ้างคะ
น้ำปัน
น้องปัน น้องปันแล้วมีใครอีก น้องปันแล้วมีใครอีก มีใครอีกคะ ไปเจอใครอีก พิซซ่า พิซซ่า
จ้า
พิซซ่า พิซซ่าทำอะไร พิซซ่าทำอะไร
ดี
เมฆอ๋อ
บี
พิซซ่า พิซซ่ากลัวเมฆ พิซซ่ากลัวเมฆ แล้วเจอใครอีก เจอใครอีกคะ เจอใครอีกคะ พี่ทิมเบอร์เหรอ
จิโบ
ทิมเบอร์ พี่ทิมเบอร์ทำอะไร พี่ทิมเบอร์ทำอะไรคะ
กินข้าว
กินข้าว พี่ทิมเบอร์ชอบมากินข้าวใช่ไหม
แล้ว
อ๋อ เอาข้าวมาหม่ำๆที่สวนใช่ไหมคะ
สวน
แล้วเหลือใครอีก คนไหนละที่เจอทุกวันเนี่ยรักที่สุดเลย รักที่สุดเลยคนนี้ใคร น้องณนนท์
นั่นน
ณนนท์ณนนท์ ณนนท์ณนนท์เจอทุกวันเลย เอ้ยเขินเขินจ้าเอ
พระอี
อ๋อจ้าเอ น้องณนนท์เอาไปเล่นจ้าเอกันเหรอคะ
ปัน
เอาน้องปันด้วย เอาไปเล่นจ้าเอกับน้อง แล้วเดี๋ยวตอนเย็นไปอีกไหมคะ ตอนเย็นไปอีกไหม
นี่
ไปอีก ไปเดินเล่นที่ไหนคะ ไปเดินเล่น
เที่ยวเที่ยว
เที่ยวที่ไหน ที่สวนใช่ไหม
ที่สวน
ที่สวนมีอะไรบ้าง
บาโบ
flower แล้วมีอะไรอีก
อ้า
มีอะไร fountain fountain ใช่ไหม มีน้ำพุหรือเปล่า มีน้ำพุไหม
ดำพุ
มีน้ำพุ แล้วมีอะไรอีก bird bird
บ
เรา bird bird เยอะไหมคะ bird bird เยอะไหมคะ bird bird แล้วมีอะไรอีก squirrel squirrel มีไหม ที่สวนมีไหมคะ
สวน
สวน มีอะไรอีก สนามหญ้า
บาโบบาโบ
flower flower อ๋อ flower จะเยอะหน่อยใช่ไหมคะ
บาโบ
flower
ตัว
ค่ะ
น้องลอย
อะไรนะ
เล็บเล็บหัว
อ๋อ แวบแวบ แวบแวบที่บนถนนน่ะเหรอลูก มาตอนไหน แวบแวบมาตอนไหน
กับ
ข้าม แวบแวบที่เขากั้นอะไรนะ เลนกลางถนนใช่ไหม
ปะ
แวบแวบมาตอนค่ำ
แบบ
มาตอนค่ำ อะไรมาตอนค่ำอีก
กำ
อะไรคะที่มาตอนค่ำ อะไรมาตอนค่ำอีก แมงเม่า
แมวเมา
อ๋อ แมงเม่า แมงเม่า อ๋อ ก่อนหน้านี้เจอบ่อย ก่อนหน้านี้เจอบ่อย แต่นี่ไม่มีแล้วใช่ไหมคะ ไม่เห็นแล้วปะเอาไม่มี
ไม่มี
ไม่มี ไม่มี
เห็น
ไม่มี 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 แมงเม่า แมงเม่า ไม่มี แต่เอ๋ ไปไหนล่ะ เอ๋ แต่เอ๋ เอ๋ แต่เอ๋ เอ๋ เอ๋ เจ๋ เจ๋ <laughs> แล้วนี่พ่อไปไหนล่ะคะ
งาน
ไปทำงานเหรอคะ
อ๋อ
อ๋อ <laughs> พ่อไปทำงาน ไปตั้งแต่เมื่อไหร่
อ๋อ
ไปตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ใด
ตั้งแต่เช้า
ดุม
ไปตั้งแต่เช้าใช่ไหมคะ
ดุมดุม
เอาร่มๆ เอาร่มๆไปด้วย ใช่ พ่อเอาร่มๆใส่กระเป๋าไปใช่ไหมคะ อ๋อจำได้
ทำได้
แล้วพ่อไปทำงานยังไง ขับอะไรไป car
ก็
เอา drive the car เอาลุงเซฟด้วยลุงเซฟด้วย
บุมเจ็บบุมเจ็บ บุญ
ลุงเซฟทำงานข้างบน ช่วงนี้ลุงเซฟทำงานที่บ้าน ทำงานข้างบนใช่ไหมคะ
บุญ
ห้องลุงเซฟอยู่ไหน ห้องลุงเซฟอยู่ไหนอ๋ออยู่ข้างหน้านี่เอง แล้วลุงเซฟอยู่บนห้องใช่ไหม
ห้อง
ใช่ใช่ทำอะไรคะ ทำงาน
น้ำเงิน
ทำงาน ทำงาน
ปิดปิด
อ่ะปิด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 นะ แม่จะปิดปิดแล้วนะ bye bye ก่อน bye bye ก่อน
บ๊ายบาย
bye bye จุ๊บจุ๊บอะจุ๊บ